วันนี้นะครับได้ดูข่าวคลิปนะครับนะ ที่คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนแล้วก็ผู้นำฝ่ายค้านของไทยนะของประเทศไทยในขณะนี้นะครับนะได้ลงพื้นที่นะครับ ที่จังหวัด สุรินทร์นะครับนะทั้งที่จริงลงตั้งแต่เมื่อวานนะครับตั้งแต่เมื่อวานที่บุรีรัมย์วันนี้สุรินทร์นะครับ ก็จะเห็นว่าการลงพื้นที่ของคุณเท้งณัฐพงศ์นะครับนะเพื่อไปพบปะไปรับทราบข้อมูลหรือไปช่วยกันแก้ปัญหาข้อมูลของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบจากการสู้รบ ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาถูกไหมครับก็ได้พบว่าปัญหาพี่น้องประชาชนนั้นค่อนข้างจะมีปัญหาความเดือดร้อนนี่ค่อนข้างจะเยอะหลากหลายนะครับมันไม่ได้แค่บ้านเรือนเสียหายหรือว่า อาชีพนะครับนะ ที่ดินนะทำกินเนาะ สัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับนะมันมีปัญหามันยังมีเรื่องของอาชีพนะครับที่ต้องไม่ได้อยู่บ้านหรือไม่รู้จะทำอะไรอีกแล้วนะครับนะค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะแยะถ้าเกิดว่าจะรอการเยียวยาจากรัฐบาลแบบเดิมๆนะครับแบบเดิมๆเช่นว่าจะเยียวยาเรื่องการซ่อมบ้านเนี่ยก็ต้องมีเอกสารต้องไปถ่ายรูปกว่าจะจบนะแล้วก็ยังจะมีกว่าจะที่นาต้องไปเอกสารถ่ายรูปแล้วประกอบด้วยเอกสารอีกเยอะแยะมากมายนะครับมันก็จะเกิดความเสียหายนะครับกับพี่น้องประชาชนคือมีความล่าช้าพอมันมีความล่าช้าเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยอาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินอีกกลายเป็นทุกขลาภนะครับเป็นทุกข์ซ้ำสองซ้ำสามถูกไหมครับนะทีนี้หัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็มีนำเสนอให้กับรัฐบาลนะครับว่ามีการขอให้เยียวยานะครับเยียวยาแบบทั่วหน้านะคุณไม่ต้องมานั่งตรวจสอบไปนั่งอะไรเลยครับนะเพราะถ้าทำอย่างนั้นกว่าจะเยียวยาพี่น้องประชาชนเสร็จเนี่ยพี่น้องประชาชนกลับมาเป็นหนี้เป็นสินต่ออีกนะครับเป็นทุกข์ซ้ำสองซ้ำสามนะครับแต่การเยียวยาแบบ ทั่วหน้านะครับมันก็จะทำให้เยียวยาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ประชาชนก็จะได้รับแบบทั่วถึงไม่ตกหล่นถูกไหมครับนะมันจะแก้ปัญหาชาวบ้านได้อย่างแท้จริงนะครับที่ผมพูดตรงเนี้ยผมก็อยากจะเปรียบเทียบให้เห็นว่านี่คือวิสัยทัศน์ในการทำงานของฝ่ายค้านปัจจุบันเนี่ยคือพรรคประชาชนแล้วก็รัฐบาลที่อยู่ปัจจุบันนี้และอยู่ที่อยู่ที่มาก่อนหน้านี้นะครับนะเพราะว่าทุกรัฐบาลเลยที่อยากไปเป็นรัฐบาล มานู่นมานี่นะครับนะระบบราชการต่างๆนะครับเขาไม่เคยแก้ไขเขาไม่เคยมีข้อมูลนะครับนะเขาก็เลยต้องทำแบบเดิมๆนะครับและแทนที่จะช่วยปัญหาชาวบ้านกลับมาซ้ำเติมซะด้วยซ้ำแต่ทางที่หัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยเขานำเสนอเนี่ยแสดงว่าเขาได้มีวิสัยทัศน์ในการเห็นเรื่องของการว่าถ้าหากว่าได้เข้าไปเป็นรัฐบาลนะครับนะเขาสามารถจะแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วนะครับรวมศูนย์อยู่ในที่เดียวกันเพราะว่าเขาให้ความสำคัญเรื่องของ ฐานข้อมูลของพี่น้องประชาชนแล้วเอานำมาใช้แล้วก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขระบบราชการที่มันเถอะทะมัน ช้านะครับนะมันทำให้ประชาชนเดือดร้อนซับสองซับสามนะครับนะก็อยากจะฝากกับพี่น้อง ประชาชนคนไทยที่ได้ดูข่าวสารนะครับนะเห็นว่าพรรคประชาชนน่ะเขาทำงานแล้วเขาก็มี วิสัยทัศน์ เกี่ยวกับเรื่องของ การระบบการทำงานนะครับนะการเปลี่ยนแปลงระบบทำงานของระบบราชการ การใช้ข้อมูลที่มันทันสมัย การใช้เทคโนโลยีนะครับในการจัดเก็บข้อมูล แล้วก็เอามาบริหารจัดการในการที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วนะครับนะซึ่งรัฐบาลก่อนๆมานั้นไม่เคยมีใครทำไม่มีใครเคยคิดนะครับ นี่คือพรรคประชาชนเขาทำและเขาคิดและเขาก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับนะก็ฝากว่าถ้ามีการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับนะก็ท่านลองคิดดูว่าถ้าพรรคประชาชนได้เข้าไปเป็นรัฐบาลนั้น เรื่องการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน หรือระบบรัฐสวัสดิการมันจะรวดเร็ว แล้วมันก็จะรวมศูนย์มันไม่เทอะทะแบบนี้นะครับ ก็อยากจะฝากถึง ในคลิปนี้ก็คือเราช่วยกันนะครับ บอกรัฐบาลนะครับนะให้ทำการยุบสภาซะนะพอยุบสภาแล้วนะครับ ให้มีการเลือกตั้งใหม่นะประชาชนคนใดก็จะได้รัฐบาลใหม่ที่สามารถเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับประเทศและกับประชาชนได้อย่างแท้จริงครับ